สวัสดีค่ะเซลแนทแห่งช่อง Queen Car Channel นะคะสำหรับความพิเศษของคลิปนี้นะคะแนทจะพามาชมรถตู้ Hiace หรือว่าโม่งน้อยของเรานั่นเองค่ะ โดยราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเองเท่านั้นนะคะ แต่สังเกตว่านะคะแน่นอนค่ะที่โคราชของเราไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะสำหรับตัวชุดแต่งแปลงหน้าเป็น Majesty นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะทำการนะคะอัพเป็นตัว Majesty โดยการยกโครมชุดโครมทั้งหมดเลยนะคะ แปลงชุดกระจังหน้ารวมไปถึงการเปลี่ยนไฟด้วยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกก็เปลี่ยนให้เช่นเดียวกันสำหรับแปลงหน้า Majesty นะคะ จะทำให้รถนะคะดูสวยและดูแพงขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะคะ ยังยังไม่พอนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ติดตั้งความสะดวกสบายให้กับทางลูกค้าด้วย ไฟเลื่อนไฟฟ้านะคะ แต่น่าจะพาไปไปชมแต่ละจุดด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าตัวนี้มีการอัปเกรดอะไรบ้างนะคะ ตามมาชมเลยค่ะสำหรับด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เห็นไหมคะอ่าเดี๋ยวน่าจะขึ้นรูปตัว Hiace ตัวเดิมๆไว้ให้นะคะสำหรับรถคันนี้เราได้ทำการถอดล้อเก่าออกเปลี่ยนเป็นตัวล้อซิ่งแบบนี้เข้าไปให้กับคุณลูกค้านะคะรถจะดูสวยแล้วก็ดูลงตัวขึ้นมาอีกเวลหนึ่งนะคะล้อเดิมจะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะ ก็ เอ่อตัวนี้ก็จะสวยขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านข้างเห็นไหมคะ ตัวนี้เราจะได้เราทำการเปลี่ยนเป็นประตูไฟฟ้าแบบสไลด์เข้าไปนะคะ มีพร้อมระบบกันหนีบมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่จุใจลูกค้าสามารถเปลี่ยนเบาะได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่คันนี้ไม่ได้ทำการเปลี่ยนเบาะเนาะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการเปิดไฟท้ายแบบเลื่อนนะคะ ตัวนี้เปิดปิดได้ง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้อ่า โอเคค่ะ เป็นไงคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านท้ายนะคะ ของเราก็มีการเปลี่ยนเป็นท้ายไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ อ่าโอเค ท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวติดตั้งเป็นกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีระบบกันหนีบให้ด้วยนะคะ เปิดปิดนะคะ ก็จากปุ่มด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ตัวนี้ อ่าโอเคเห็นไหมคะ ตัวฟังก์ชันการใช้งานนะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ โอเค เก็บรายละเอียด detail แม้กระทั่งตัวแปลงด้านหลังเป็น Majesty ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพาไปชมจุดไฮไลท์ด้านในกันค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนอะไรบ้างค่ะ